สวัสดีครับ <laughs> วันนี้น้าเล็กมาจัดให้อีกแล้วหนึ่งเมนูอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่แล้วอะไรนะไก่ต้มโค้กแต่ว่าไม่เห็นแต่ว่าอาทิตย์นี้เดี๋ยวดูนะทำอะไร โอ้ ดูเมนูอะไรดูเมนูอะไรพวกมึงจะหนาวพวกมึงจะหนาวว่าน้าเล็กทำอะไร ขึ้นฟูขึ้นฟู เมนูนี้หม้อแรงดันสูงมาดูพวกมึงตามมาดู พวกมึงมาดูเป็นไง ไอสัตว์เป็นไงอะไร อะไรเขาเรียกว่าอะไรกระเพาะหมูหม้อแรงดันสูง บอกให้พวกมึง ดูกูอ่ะดึกๆเดี๋ยวดูให้ น่าจะ เนี่ย กลมนี้นะ น่าจะหมดอีกกลมนี้แล้วอีกครึ่งกลมอ่ะแล้วเดี๋ยวน่าจะเปื่อยเดี๋ยวน้าเล็กรีวิวอีกรอบนึงแต่เราที่ดูอีกทีดูอีกทีดูอีกที โอเคทีนี้มาดูอะไร นี่ มันสุกแล้ว กระเพาะหมาเฮ้ยไม่ใช่กระเพาะหมู นี่เลยครับผมมา ไปดูกันไปดูกัน ไม่โคตรเปื่อยครับเจอหม้อแรงดันสูงเข้าไปให้ครับผม ครับร้อนๆห่วยๆครับผม จัดไปนี่อ้าวพนักงานใส่หั่น เป็นไงครับผมนี่กระเพาะหมู อ่ะเฮ้ย เล็กๆนะเล็กๆนะ กระเพาะหมูเปื่อยๆครับเปื่อยๆ สุดยอดครับผม สุดยอด ขอบคุณครับเดี๋ยวได้เกี๊ยวต่อ